สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็มาพบมาพ้อกับ เอฟ ซี อีกคือเก่าค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของแม่มินคนสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ แม่มินคนสุรินทร์นั่นก็มาอยู่กับแม่น้องแจงงวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาผลงานของแม่มินคนสุรินทร์นั่นกะ จับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ เข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ วิ่งหกนะคะ เดี๋ยวแม่น้องแจงสิเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เลขวิ่งของแม่มินเข้าเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา ส่วนงวดนี้แม่มินให้มาเป็นเลขบนอย่างเดียวเนาะค่ะ ไม่ต้องกลับตรงๆเพิ่นให้มา เดี๋ยวสิเป็นตัวใดแม่น้องแกงสิเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก็ได้เด้อจ้า ใส่เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ที่แม่น้องแกงเอาขึ้นให้เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งซ่าๆใจเย็นๆไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแกงก็สิเว้าไปนำนั่นนะ อันนี้เป็นชุดเต็มของแม่มิ้นคนสุรินทร์นะคะ บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับแม่มิ้นว่าเนาะค่ะเนาะ แม่มิ้นก็ให้มากับวิ่งศูนย์กับเก้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จับคู่มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลนี่ยี่สิบเก้าคู่นะคะ ชุดเต็มของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันที่โตแดงๆที่แม่น้องแกงแดงขาวนั่นไว้ก็คือที่เพิ่นคัดออกมาแล้วมั่นใจแล้วว่าสูตรเด่นคักๆแล้วของเพิ่น มือสุดท้ายเพิ่นสิมาเน้นโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งชุด เด่นของเพิ่นที่เพิ่นคัดออกมาได้ได้อันหกหางเนาะค่ะเนาะจับคู่บนอย่างเดียวค่ะ นี่แหละค่ะที่แม่น้องแกงเอาขึ้นให้เบิ่งนี่แหละค่ะ แม่มิ้นคนสุรินทร์นั่นก็วิ่งบนอย่างเดียวศูนย์กับเก้านะคะ จับคู่ก็มีศูนย์หนึ่ง สองเก้า สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าหนึ่ง บนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แม่น้องแกงก็สิเอา เลขชุดเด่นกับชุดเต็มขึ้นคู่กันให้เบิ่งซะก่อนนะคะซ่าๆใจเย็นๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะแม่น้องแกงก็สิเว้าไปนำบ่ต้องเบิ่งหน้าแม่น้องแกงก็ได้ดอก <laughs> แม่น้องแกงก็ขอขอบคุณแม่มิ้นคนสุรินทร์เด้อจ้าที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแกงแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ แนวทางบนอย่างเดียวของแม่มิ้นนี่ก็ ค่อยๆเบิ่งไปซะก่อนค่ะซ้อมๆไปซะก่อนก็ได้คันผู้บ่มักเนาะค่ะเนาะคาบ่มีโตชอบคันชอบก็จัดได้เลยค่ะ เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องแกงบ่สนับสนุนการพนันค่ะเดี๋ยวแม่น้องแกงก็สิเอาชุดเต็มลงก็เอาชุดเด่นขึ้นไว้ให้เนาะค่ะเนาะแม่มิ้นคนสุรินทร์นั่นก็พร้อมที่แสดงตัวตนด้วยจ้าหมายเลขโทรศัพท์ทุกอย่างเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะแม่น้องแกงก็ขอขอบพระคุณอีกเทื่อนึงที่แม่มิ้นได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงเนาะค่ะแบ่งปัน เอฟ ซี งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวแม่น้องแกงก็สิเอาไว้จังซี่ซะก่อนแล้วเฮาก็มาเว้าเรื่องดวงกันเนาะค่ะเนาะใครที่สนใจอยากดูดวงผ่านช่องแม่น้องแจงนะคะ นี่เลยค่ะสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ เพิ่มเพื่อนเด้อค่ะเด้อ ทักหาแม่น้องแจงอยากดูดวงสนใจอยากดูดวงแม่น้องแจงก็สิได้บอกว่าต้องการอีหยังแน่วันเดือนปีเกิดลายมือพี่หน้าเป็นไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการดูดวงเราก็ต้องใส่หลายๆอย่างสินะผู้ใดก็เคยเบิ่งดวงก็ฮู้อยู่ดอกว่าต้องการอีหยังแน่หลักๆเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ดูผ่านช่องแม่น้องแจงดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะรอคิวนะคะ แม่น้องแจงเปิดรับเดือนหนึ่งสองครั้งนะคะครั้งที่หนึ่งก็คือวันที่สองของทุกเดือนถึงวันที่สิบเด้อค่ะเด้อครั้งที่สองก็คือวันที่สิบแปดของทุกเดือนถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะ อาจารย์ฟีน่าจะมาดูดวงให้วันที่ยี่สิบหกนะคะจะเริ่มดูตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้านั้นแม่น้องแกงปิดรับแล้วเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะก็สิเปิดเบิ่งดวงให้วันที่ยี่สิบหกผู้ใดส่งมาก่อนก็ เบิ่งก่อนตามคิวนะคะอาจารย์พี่นาสิสละเวลามาเบิ่งให้ เอฟ ซี YouTube ช่องแม่น้องแจงเนาะค่ะ ดูผ่านช่องแม่น้องแจงดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ต้องรอคิวค่ะอาจารย์ฟีน่าเป็นคนดูค่ะ แม่น้องแจงไม่ได้เป็นผู้เบิ่งกันนะ ส่วนใครไม่อยากรอคิวนะคะเด้อนี่ค่ะอาจารย์ฟีน่าเนี่ยดูอยู่ที่เว็บอัดดวงนะคะเนาะ นี่แหละค่ะอาจารย์ฟีน่าเป็นคน support ช่องแม่น้องแจงอยากให้แม่น้องแจงมี เอฟ ซี เยอะๆติดตาม อาจารย์ฟีน่าเลยสมนาคุณ เอฟ ซี YouTube ช่องแม่น้องแจงโดยการดูดวงให้ เอฟ ซี YouTube ช่องแม่น้องแจงฟรีเนาะค่ะนั่นแหละค่ะแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ฟีน่าที่ได้ มาตั้งแต่มือแรกวินาทีแรกที่เปิด YouTube จนเท่ามือนี้เนาะค่ะเนาะ ดูผ่านอาจารย์ฟีน่าไม่ต้องรอคิวเด้อค่ะแต่มีค่าใส่ใจค่ะอาจารย์ฟีน่าดูดวงอยู่ที่เว็บอดวงที่เอาขึ้นให้เบื้องนี่แหละค่ะ ค่าใส่ใจดูเริ่มต้นนะจ้าค่าดูเริ่มต้นเก้าสิบบาทค่ะบ่แพงค่ะ อาจารย์ฟีน่ามีทางติดต่ออยู่สองช่องทางเนาะค่ะเนาะ อีกทางนึงก็เป็นทาง Facebook เด้อค่ะนี่แหละค่ะที่เอาขึ้นให้เบื้องนี่แหละค่ะ เพิ่มเพื่อนเลยนะคะทักหาอาจารย์ฟีน่าตรงๆเลยค่ะบ่ต้องรอคิว ทักหาเพิ่นตอนใดก็ได้เบิ่งตอนนั้นคุยกับเพิ่นตรงๆเลยก็ได้จ้าค่าดูเพิ่นก็เขียนไว้นี่แหละค่ะเก้าสิบบาทดวงความรักดวง การงานการเงินอีหยังกับเพิ่นก็เบิ่งซุอย่างนั่นล่ะจ้าก็ลองทักหาเพิ่นเบิ่งโยกย้ายถิ่นฐานเดินทางไกลสอบเข้าหรือว่าสอบบรรจุหรือว่าเปลี่ยนงานอีหยังก็ลองทักหาอาจารย์ฟีน่าลองเบิ่งจ้า อาจารย์ฟีน่านี่ก็ มีใบอนุญาตเด้อค่ะเด้อ ใบอนุญาตประกอบการหรือว่าใบอนุญาตการดูดวงตามโหราศาสตร์ไทยเนาะค่ะเนาะขอเพิ่นเบิ่งก็ได้ค่ะถ้าบ่เชื่อใจเนาะค่ะเพิ่นอยู่เว็บอดวงนี่ก็ต้องมีตัวตนยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะแม่น้องแกงก็ บอกไว้ก่อนว่าดูผ่านอาจารย์ฟีน่ามีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะเด้อเก้าสิบบาทค่าดูเริ่มต้นเก้าสิบบาทเด้อจ้ากับอาจารย์ฟีน่าแม่น้องแกงก็เว้าวนไปวนมาอยู่ส่ำนี้ล่ะบ่มีอีหยังเว้าเพราะสิให้ได้แปดนาทีน่ะนะเพราะว่าเป็นอาจารย์ฟีน่าก็ support แม่น้องแกงอีหลีน่ะนะแม่น้องแกงก็ ต้องบอกอาจารย์ฟีน่าพร้อมคือกันนะนะว่าเพิ่น support แม่น้องแกงโดยการดูดวงให้ เอฟ ซี YouTube แม่น้องแกงฟรีนะ <laughs> เนาะค่ะเนาะจังใดจังใดก็เบิ่งซึ่งกันและกันไปเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะ อ่าบัดนี้ก็เฮาก็มาเข้าตัวเลขกันต่อเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเลขของแม่มินคนสุรินทร์เนาะค่ะตรงๆเด้อค่ะบนอย่างเดียวงวดนี้แม่มินบอกบนอย่างเดียว ใกล้ๆมือเพิ่นสิมาเน้นโค้งสุดท้ายให้นะคะสามตัวหางเดียวเพิ่นสิมาเน้นให้เลยค่ะงวดนี้เพิ่นเพิ่นลงสนามครั้งแรกอยู่กับแม่น้องแกงเพิ่นก็เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นเซียนผู้นึงจากสุรินทร์คือกันเด้อค่ะเพิ่นก็แม่นคือกันน่ะนะเพิ่นว่าเพิ่นก็แน่นอนคือกันน่ะนะสูตรนี้เพิ่นว่าคันเข้าก็เข้าตรงๆเลยเด้อค่ะเพิ่นบอกแม่น้องแกงมาเนาะจังได๋คันมาก็กลับไปนำแหน่ก็ได้ดอกหกหางนี่ที่เอาขึ้นให้เบิ่งนี่ <laughs> บนอย่างเดียวเนาะกลับไปนำก็บ่น่าเกลียดเด้บอกให้ฟังซื่อๆเด้อไปเปลี่ยนเลขให้เจ้า <laughs> เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะแต่ว่าแม่น้องแกงก็มักนำอยู่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์กับอันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ ศูนย์หนึ่งแม่น้องแกงก็มักโอ้ยมักสุโตนั่นล่ะคันว่าเลขแม่น้องแกงคนมักเลขอยู่แล้วนะสิได้เปลี่ยนชื่อใหม่อยู่ <laughs> เนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าเฮาก็เว้ากันมาโดนแล้วคลิปนี้เฮาก็เอาไว้กันส่ำนี้ซะก่อนมื้อหน้าเฮายังพ้อกันใหม่เนาะค่ะทุกท่านจงมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะเด้อเฮาก็เอาไว้กันส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะจังได๋ก็แม่น้องแกก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทั่วตาสุขคนเนาะค่ะเนาะเฮาพ้อกันใหม่มื้ออื่นจ้าสวัสดีค่ะ